จะไปไหน
ผบ
ผมว่านะ
ผบ
ไปแบบถุงดีกว่าสบายแล้วด้วย
ผบไอใบป12เช็คยังไงฮะ
จะยึดอย่างเดียวเลยไอ้นี่จะยึดอย่างเดียวเลยไอ้นี่จะยึดอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้นี่ยึดปืนอย่างเดียวเลย จะยึดอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้เคเนี่ยจะยึดอย่างเดียวเลย
นะรู้ไหม
จะยึดอย่างเดียวเลย
เลยครับเส้นทางย้อน ไปเช็คกับหมอ
รายชื่อดูตรงไหนครับ
ห้องพูดคุยตรอ
นี่ใช่เพื่อนเองหรือเปล่า เหรอ เหรอ
อะไรนะ
ใช่เพื่อนเองเปล่า
ใช่ ต่อยผมไหมอะ ฮะ
ฮะ
ต่อยผมไหมอะ
ผบสั่งมา
อ่ะฮะ ความแค้นเหรอ
ผบบอกวิ่งวิ่งบ่อยเหลือเกิน
ไม่ได้วิ่งอะไรเลย วิ่งตรงไหนอะ
ขออนุญาตยึดโทรศัพท์ก่อนนะ
อือฮึ
ใครยืนชิดกำแพงครับ
ปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
ยืนชิดกำแพง
มาเด้ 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 มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้ มาเด้ล็อกแขนก่อนเลยอ่ะดูดิล็อกแขนก่อนเลยอ่ะล็อกแขนก่อนเลยอ่ะ ไอ้แจ็คเอาวัดไอ้แจ็ค แจ็คเอาวัดแจ็คเอาวัด แจ็คเอาวัดแจ็ค แจ็คเอาวัดแจ็คเอาวัดแจ็คเอาวัด สัตว์เอ้ยล็อกแขนแดกก่อนเลยล็อกแขนแดกก่อนเลย
ซ่าเหรอ ฮะ ซ่า
ผู้ชายทำอย่างนี้เหรอ
คุณตำรวจครับผมขอทำร้ายร่างกายครับดูดิตำรวจ
ทำร้ายร่างกายครับ
เขาซ้อมอ่ะ
เมื่อกี้ครับ
ตำรวจเดี๋ยวเปล่าดูดิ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 
ใจเย็นใจเย็น
ดูดิดูดิตำรวจเคดูดิตำรวจเค
ไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
ดูดิเขาซ้อมพวกผมได้ไงอ่ะเขาแค้นส่วนตัวแล้วกันผมแค้นได้บ้าล่ะกันผมแค้นได้บ้าล่ะเขาซ้อมผมอ่ะดูดิ
เห็นหน้าตำรวจ
ตำรวจก็เห็นดิคุณตำรวจก็เห็นดิคุณตำรวจก็เห็นอ่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาครับ
คุณตำรวจก็เห็นนี่ว่าเขาทำร้ายผมอ่ะ
ส้มๆเนี่ยครับ
ผมยังไม่ได้ทำร้ายเขาเลยนะเขาจับล็อกผมแล้วเขากระทืบผมเลยอ่ะ
เมื่อกี้ก็ตำรวจคนที่เห็นครับ
เนี่ยตำรวจเคเห็นครับตำรวจเคเห็น
ครับ
เคเห็นไหมครับ
ไหนตำรวจเค
ไม่มีใครเห็นนะครับ
เออเนี่ยคุณตำรวจเนี่ย
ครับ
เออตำรวจ
ผมตำรวจปักหุ่นครับผม
เออตำรวจปักคุณนั่นแหละเห็นตำรวจปักคุณเห็นนะมีความยุติธรรมเปล่ามีความยุติธรรมเปล่าครับ
อ๋อปักโอ้คุณปักคุณนะครับเห็นครับตำรวจปักคุณนะเห็นครับ
ใช่ป่ะ
ผู้ต้องหาได้แล้วซ้อมผู้ต้องหาแบบนี้เหรออ้าว
ผมไม่เห็นนี่ครับผมไม่เห็นนี่ครับ
เนี่ยแต่คนเนี้ยเห็นเนี่ย
คุณเห็นไหมครับคุณป้าคุณเห็นไหมครับ
เนี่ย หน้าผม
ป้าเห็นไหมครับ
เห็นเปล่า ไม่เห็นผมแค้นได้ใช่ไหมอ่ะ
ตำรวจน้ำดีหรือเปล่า
ผมก็เห็นนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเราไปพูดอะไรหรือเปล่า
เห็นไหม
ผมยังไม่พูดอะไร
เขาถึงต่อย
โอ้ยังไม่ได้สักพูดสักแอะ
เลย ผมยืนอยู่ข้างในคุณอ่ะคุณตำรวจเห็นผม
ดูจากสภาพเลยครับเขาออกมาจากนอกคุกสองคนไหนป่ะครับ
เนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้เนี่
เขาต่อยผม
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ยผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมยืนอยู่ข้างในเนี่ย
ไปดูกล้องวงจรปิดนะดูกล้องวงจรปิดนะครับ
อ่าไหนอ่ะดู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 เปิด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 ไหนเปิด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 อ่ะขอดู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 
เปิดครับเปิดครับเดี๋ยวผม พาเข้าไป ห้องเดียวกันครับขอห้องเดียวกันได้ไหม
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยกล้องวงจรปิดอ่ะไหนอ่ะ ไหนผมจะไปดูกล้องวงจรปิด
มัน
เอ้าลืมไปโรงพักนี้
ปิดอยู่ฮะ
ปิดอยู่ครับ
อ่าไหนบอกว่าดูได้อ่ะโอ้โ
ออกมาจากประตูครับ
โอเค
หอะไรอ่ะแค้นได้ใช่ไหมล่ะแค้นได้ใช่ไหมล่ะ
โอเคครับเนี่ยบอกเนี่ยคุณปลดล็อกแขนให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะเอาเข้าไปในห้อง
เข้าไปครับเข้าไปครับ
ผมติดต่อได้แล้วนะเขายังอยู่กับคนที่จับ
ปลดล็อกแขนให้หน่อยครับ ปลดล็อกแขนให้หน่อยครับ
เว้ยไม่เฟี้ยวเลยสัตว์
เขาบอกว่าคนที่จับตัวไปต่อรองมาว่าต้องการเงินต้องการให้ผมไปคนเดียวอยู่ให้แต่ตอน
อ้าว คุณล็อกแขนผมทำไมสิ
ไม่เฟี้ยวเลย
ตอนรอช่วยกระจายหาหน่อย
อ่ะ
คิดว่าจะเฟี้ยว
ปลดล็อกแขนให้หน่อยครับ
ผมจะแจ้งอัปเดตให้เรื่อย
เว้ยเหนื่อยกับพวกกระจอก
ที่ว่าเรื่องคด
ห้องสีองครับ
จี้ผู้หญิงไปอะเหรอ
ๆเออใช่
เดี๋ยวปลดให้
เมื่อกี้เขารับสายแล้วแต่ว่ามันมีคนเหมือนว่าคนคอยพากเขาพูดอ่ะ
ขอซ้อมผู้ต้องหา
เขาบอกว่าต้องการเงินแต่เขายัง
น่ายิงมาตั้งแต่ที่แรกเลยสัตว์ไอ้พวกเกียเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะยิงแม่งหมดเลย
ไม่บอกสถานที่นัดพบนะแต่เขาจะให้ผมไปคนเดียวเพราะฉะนั้น ตลอผมฝากตาม GPS ผมหน่อย
อันตรายนะอันตราย
มันต้องฝากตาม GPS ผมหน่อยถ้าเดี๋ยวเขาบ่งส่งสถานที่มาเดี๋ยวผมจะไปนะ
เดี๋ยวจะเล่นแม่งให้
คุณก็บอก
ใช่
หมดเลยตอนกลางคืนอ่ะ
สถานที่ตำรวจ
เกาะเนี่ยไม่
ไอ้เหี้ยตำรวจ
ด้วยกันก็ได้
สามารถพกติดตัวได้
น้อยๆอ่ะ
แล้วตามอย่างห่างๆอะไรอย่างเงี้ย
นะขออนุญาตยึดนะครับ
อ่าก็นั่นแหละเดี๋ยวจะพอเขาแจ้งมาแล้วเดี๋ยวจะบอกแต่ตอนนี้เขายังไม่บอกไง
มาเดี๋ยวผมจะแจ้งข้อหาของคุณสองคนนะ คดีคือ ปล้นร้านเพชรนะครับมีโทษ 1,000 นะครับจำคุก15 วันนะครับ ขออนุญาตลงบินนะครับ
อย่าหลงมาประเทศกูนะกูจะเอาคาตีน7 วันเลยสัตว์จริง
ว่า
คุยตัวเองข้างสนครับ
ได้ครับ
ลงบินยัง หน้ากากลิงช่วยถอดหน้ากากไปครับ กดแขนเขาแล้วถอดให้เขาถอดหน้ากาก
15 วันนี่คือเราลดให้เขาแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
เศร้าเนอะชีวิตเดี๋ยวโดนทำร้ายคุก คุณปากคุณก็เห็นเนี่ย
เห็นครับเห็นแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเรื่องก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงไง
คุณก็ต้องสืบเขาสิครับเนี่ย
ๆไม่แค้นครับแต่ผมจำ
ว่าไง
เป็นการสับเพ่าของคุณหรือเปล่า
ผมเห็นออกมาคนเดียวนะเมื่อกี้
โดนบินยังครับ
เขาล็อกตัวผมออกมาครับเมื่อกี้เห็นไหมเขาล็อกผมเลย
คุณครับ
โดนแล้วครับ จ่ายแล้ว
เช็คบิลเช็คบิลครับสารวัตรครับ
เช็คบิลผมเต็มตัวเลยผมจ่าย1,500 1,000อ่ะ
นอนโรงพยาบาลก็จ่ายค่าเตียงด้วยนะครับ
พี่แบ็คบินไปแล้วเหรอ
ไม่มีตังค์ครับ
ไปแล้ว
เจล
อ๋อดูสาเหตุละ
ไปส่งได้ไหมอ่ะ
เจลเลยครับ
ผมไม่ชอบเจลลอยอะเด็
เจลไหนเจลไหนครับสารวัตร
เจลครับเจล
เจลไหนนะครับ
เจลธรรมดาครับเจลธรรมดา
ออกไปยิงแม่งต่อเลยสัตว์จริงๆเดี๋ยวออกไปยิงแม่งเนี่ย กูยอมโดนแบนก็วันนี้แหละมา
เรียบร้อยยัง
กูจะยิงแม่งนี่แหละ
อืมให้ผมทำเอง
ไอตีอ่ะไอตีรอดปะ
น่าจะรอดครับไม่เห็นมา
ไอตีมันรอดไปได้ไงวะมันวิ่งไปกับเราอ๋อมันวิ่งไปกับเราในคนละทาง
ครับตอนนี้เสื้อ
ออกไปเล่นแม่งต่อเลย ตำรวจมาทำร้ายประชาชนอ่ะแต่ว่า ประชาชนห้ามทำร้ายตำรวจอ่ะมันก็ไม่ได้ปะวะ ในเมื่อมันมีโอกาสที่ผมจะวิ่งผมก็วิ่งไง
เปรี้ยวครับมันถั่วส้ม
เออเดี๋ยวกูจะเอาไอ้หัวแดงอ่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยวมาสีผมเลย
เออ เดี๋ยวกูจะเอาไอ้หัวแดงรัวๆเลย รอก่อน15 นาที
เขาบอกว่ามีความแค้นหรือเปล่าครับใช่ไหมแต่ว่าไอ้นี่มัน
กูแค้นอ่ะก็มันต่อยกูก่อนอ่ะ
เอาแค่มันคนเดียวใช่ไหมครับ
เออคนเดียวมีแค่มันคนเดียวที่แค้น คนอื่นไม่เกี่ยว เฮ้ยแจ็คพิมพ์ท่าวิ่งให้กูหน่อยดิ
ถ้าวิ่ง
เออถ้าวิ่งไวๆอ่ะ
ไม่มีครับลุงเขาไม่ได้ใส่มา
ใช่เหรอ
เขาเอาออกครับใช่ครับ กันไอ้แต่ว่าเดี๋ยวลองลุงลองดูว่าท่าไหน ตำรวจวิ่งเร็วกว่าเรามันเท่าสองเท่า ไม่มีโทรศัพท์ใส่ไม่ได้
ตำรวจดีมันก็ดีอ่ะเจอตำรวจเหี้ยก็ไม่ไหวอ่ะ ถ้ากูแบบเจอถ้าไม่ใช่ไอ้ตำรวจคนนั้นนะกูควักปืนยิงแล้วไอ้เหี้ยแต่ไอ้คนตำรวจคนนั้นแม่งดีสัตว์ ไอ้คนที่วิ่งไล่จับกูอ่ะโคตรดีเลยกูบอกให้ ถ้าเป็นตำรวจคนอื่นกูยิงหัวแตกละมันจะมีตำรวจคนนึงอ่ะที่ดีๆเลยอ่ะไอ้หัวแดงๆหน่อยอ่ะ
คนไหน ครับ
หน้าตาเหมือนมึงอ่ะ
อ๋อ
เออที่พูดจาดีๆอ่ะเออคนนั้นอ่ะดี
อ๋อ
กูเลยเล่นด้วยไง
อันนั้นใช่คนนั้นเขาบอกสินะคนนั้นแหละที่บอกจะมายึดปืนผม
ใช่ใช่ เออคนนั้นน่ะดีคนนั้นน่ะดีจัดเลย
แต่เมื่อวานผบเขาทำคดีก็เลยจบเลยครับก็เลยโดนยึด
อันนี้มันเรียกความแค้นได้อ่ะอันนี้มันต่อยหัวผมอ่ะ
สติไม่มาน่าจะรอด
อันนี้เรียกว่าไม่แค้นเหรอวะโดนต่อยหัวเนี่ยหมวกกระเด็นเลยอ่ะ ถ้ามันไม่มีกฎไอ้นี่นะผมบอกเลยนะยิงตำรวจเสร็จยิงหมอต่อไอ้สัส แต่เขามีกฎไง แต่เนี่ยผมเอาคนเดียวไงผมแค้น เล่นได้คนเดียวเราไม่ได้แค้นตำรวจทั้งกรมเราแค้นคนเดียว โจรน่ะไงเป็นโจรมันก็ต้องหาวิธีหนีทุกวิธีทางอ่ะเอาจริงๆมันก็ต้องหาวิธีหนีอ่ะในเมื่อโอกาสที่มันเหลืออยู่ติดนึงอ่ะเราก็ต้องหาเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องหนีอยู่แล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องหนีอ่ะถามว่าวิ่งบ่อยเออผมว่าวิ่งบ่อยจริงเว้ยแต่ว่าเรามีช่องว่างนิดนึงเราก็ต้องหนีให้ได้เพื่อเอาชีวิตรอดของเรามันก็ถูกต้องแล้วเปล่าวะ พอดีผบฝากต่อยใกล้เฮียแล้วกูนั่งรถกับมึงมากูไม่เคยเห็นผบพูดว่าฝากต่อยเลยไอสัตว์ร้องฝากผบฝากต่อยอันนี้มึงแค้นส่วนตัว ร้องผบฝากต่อยไอสัตว์พูดมาได้ ร้องไอ้เหี้ย ร้องผบฝากต่อยไอสัตว์กูนั่งอยู่กับมึงอ่ะ ไม่เห็นมีผบพูดมาเลยว่าฝากต่อยไม่มีสักคำไอสัตว์ โอ้ยติดคุก10 วันกูก็กล้าเล่นจริงๆ3 วันกูก็กล้าเล่น ได้หมดอะ คาตีนผม7 วันผมก็กล้าเล่นจริงๆได้หมด มาเหอะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าประเทศนะอันนี้ผมว่าโดยตรงส่วนตัวนะเว้ยอันนี้ผมส่วนตัวผมไม่ได้ว่าประเทศเลยผมว่าส่วนตัวเลยอันเนี้ยส่วนตัว อันเนี้ยเรื่องต่อยหัวผม มึงดูเดี๋ยอ่ะต่อยปุ๊บอ่ะผมไม่เห็นครับผมไม่เห็นครับผมไม่เห็นครับไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่ต่างอะไรจากโจรน่ะจริงๆ มึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าจริงๆใส่เดียวได้หมดอะต่อยหนึ่งหนึ่งก็ได้แลกตายถาวรได้หมดอะตอนเนี้ย ยิงปืนหนึ่งหนึ่งก็ได้ตายถาวรได้หมดอะมันอะไอหัวแดงอะ
ลุงใส่หมวกสามด้วยเหรอครับ
เออกูใส่ทุกหมวกอะไอ้เหี้ยแล้วมีเกาะกูก็ใส่ตอนเนี้ย
<laughs>
ต่อให้ทั้งตำรวจทั้งหมดเลยจริงๆนัดวอลเหมือนแก๊งไอ้พวกเนี้ยตายถาวรผมก็เอาตอนเนี้ย ไอ้สัตว์อย่าให้พูดอย่าให้เหลาเดี๋ยวจะขึ้น พระกูหลุดแล้วไอ้เหี้ยอยู่ในคุกอะหลุดไปพร้อมกับโดนที่ต่อยหัว ผมไม่เก่งหรอกแต่ผมกล้าแลก
ทำไมเขาถึงต่อยลุงอะ
มันไส้กูอ่ะไอ้สัตว์
ใช่
อันนี้ผมไม่ได้เล่นแหกกฎนะอันนี้เป็นความแค้นส่วนตัวนี่เรียกว่าแค้นได้ไหมถามต้องถามอย่างนี้อันนี้เรียกว่าแค้นได้ไหม จริงๆอันนี้ผมแค้นจริงๆเลยเนี่ย ต้องได้แหละ คือถ้าผมต่อยหน้าเขาก่อนเขาซ้อมผมผมไม่มีปัญหาเลยนะเว้ยอย่างไอ้ทองดีซ้อมผมผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเว้ยตอนโดนซ้อมอ่ะ ผมไปกวนตีนเขาก่อนเขาซ้อมผมผมก็ไม่ได้ทำไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ จริงๆ ไอ้ทองดีซ้อมผมผมก็เฉยๆอะแม่ง ต่อยผมตายเอากระบองทุบผมตายในคุกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมโคตรเฉยเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ว่ะ อันนี้ส่วนบุคคลครับไม่ได้รวมสอนอเลย ผมไม่ได้รวมสอนอผมเอาแค่คนเดียวถ้าผมโดนจับผมก็ไม่สู้ผมเอาคนเดียวจริงๆ
กี่คน
อาวุธโดนยึดช่างมันขอแค่คนเดียวขอไอ้เหี้ยเนี่ยตายอะแค่นั้น
น่าจะ
ไม่ได้ครับกดเซิร์ฟก็แบนไปครับถ้าผมทำผิดอ่ะจริงๆแบนได้ คนเหมือนกันผู้เล่นเหมือนกันครับผมมาเซิร์ฟของพวกคุณคุณก็แบนได้ครับสิทธิเหมือนกัน จริงๆผมไม่ได้ใหญ่กว่าใครถ้าผมหาช่องโหว่อะไรแบนได้เลยใบแดงใบแดงแจกได้หมดผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วใบเหลืองใบส้มมาได้หมด ทำผิดก็แบนไปแค่นั้นเอง ทำผิดกฎมันก็ต้องแบนถูกต้องอยู่แล้วครับทำผิดกฎมันก็ต้องแบนนะไม่ใช่แบบมานู่นนี่นั่นผิดกฎก็แบนไปเลย ไม่มีปัญหาผมชิวๆผมได้หมด ไม่รู้ว่าผมทำผิดไม่ทำผิดแต่ผมแค้นอันนี้แค้นเรียกว่า story ได้ไหมผมไม่รู้อะแต่ผมเรียกว่าผมเรียกได้อะผมแค้นอะ โคตรแค้นเลยโดนต่อยหัวหมวกผมเท่ๆเนี่ยใส่กับหัวลิงเนี่ยดูเลย เนี่ยโคตรเท่เลยอ่ะน่ารักจะตายแม่งต่อยน้องลิงเฉยน้องลิงยังไม่ได้พูดเลย น้องลิงเป็นคนเงียบๆอ่ะดูดิน้องลิงน่ารักอ่ะเสือกตบหมวกน้องลิงหลุดเฉยเลยอ่ะ ไอเรื่องผมบุก10บุก1ตอนที่เข้าไปนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมไม่ได้คิดเอาชนะผมให้โดนจับซ้ำๆจริงๆ ให้โดนจับ100%เลย ผมให้โดนจับอยู่แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะว่าไง
ลุง ไปโดนอะไรมาเนี่ย
โดนตำรวจจับไอ้ตีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โทรหาไอ้ตีดิ
ต้มจืด ไม่มีเบอร์ ลุงมีเบอร์ไหมล่ะ
ไม่มีอะไร
เออแล้ว สี่ก็ไปพกโทรศัพท์นี่
ลุงกระเป๋าเบอร์อะไรเดี๋ยวเอาเงินให้
เดี๋ยวค่อยเอามาก่อนก็ได้ เอา3 4ใช่ป่ะ ไอ้ตีอยู่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะตอนไปหาลุง ที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอเลยไปถาม ตำรวจที่สอนอเขาบอกว่าลุงโดนจับ ก็เลยเบิ่งมาเนี่ย
โอ้ยตำรวจเล่นดีๆกับผมมาผมไม่ดื้อเลยจริงๆยิ่งเข้าคุก15 ทีอ่ะจิ๊บจิ๊บจริงๆโดนปรับ1,000อ่ะจิ๊บจิ๊บอย่าพลาดอยู่คนเดียวนะไอ้สัส คือผมว่าแค้นส่วนตัวแหละ จริงๆไม่ใช่ผบ.ฝากตบหรอก หมอผู้ชายฉีดยาไอ้วุฒิ ฉีดยาหน่อย
ครับพี่
ฉีดยาดิ
ฉีดยาให้ด้วยฮะ
ใช้บินเลยนะ
ครับใส่บินให้ครับ
ฉีดได้เลย
สองคนนะครับเดี๋ยวผมใส่บินในภายในคนเดียวเลยนะ
อือฮึ
นะครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณฮะ
โอเคครับใส่บินแล้วครับ อย่าลืมกดจ่ายบินนะครับ
มีที่เดียวที่จะตามพี่อาตี๋ได้ มีไม่กี่ที่
คาสิโน